สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีหลังปีใหม่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ต้นเดือนมกราพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ บ้านสวนยามเช้ากัน อากาศดีมาก บ้านสวนหลังนี้สร้างมาแล้ว ประมาณ แปด ปีค่ะทุกคน สร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากซื้อที่ดินมา แต่ยังไม่เคยเข้าพักอาศัยเลย ทำคลิปก่อนกลับไปทำงานที่กรุงเทพ สำหรับใครที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละมุนหัวใจบายมิปอด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังมิปอกลับมาจะพาทุกคนกลับมาชมบรรยากาศเช่นนี้อีกค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ